สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะ เปิ้ลจะพามาเยี่ยมชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเราค่ะ แปลงเล็กค่ะ แปลงเล็กเปิ้ลจะขอบอกเลยนะคะ แปลงนี้ร้อยสี่ตารางวานะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจากหมุดตรงนี้เลยนะคะร้อยสี่ตารางวาค่ะ ไปจนถึงหญ้าขึ้นสูงๆตอนนี้หญ้าอาจจะขึ้นสูงหน่อยนะคะ ตรงนี้ร้อยสี่ตารางวานะคะ อยู่ที่เลียบฝั่งตะวันตกคลองสิบนะคะหนองเสือนะคะ อยู่อยู่ตรงซอยบ้านคุณหญิงค่ะซอยบ้านคุณหญิงตรงนี้เฟส ซอยคุณหญิงเฟสที่สองนะคะของเรานะคะ หลุดจองมาหนึ่งแปลงค่ะ แปลงนี้ร้อยสี่ตารางวานะคะเริ่มจากหมุดนี้เลยนะคะอ่ามาจากเลียบฝั่งคลองอ่าตะวันตกคลองสิบค่ะฝั่งตะวันตกนะคะ เข้ามาทางซอยคุณหญิงนะคะ เข้ามาประมาณสี่กิโลเมตรนะคะ หรือท่านจะเข้าทางคลองเก้าก็ได้นะคะ ตรง ศาลชุมชนเจ้าพ่อดอนใหญ่นะคะ เข้ามาประมาณแค่สามกิโลเมตรนะคะ ติดถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรนะคะเนี่ยค่ะถนนสาธารณะถนนทางเข้ามาก็เป็นถนนสาธารณะกว้างแปดเมตรนะคะ ถนนเมนหลักเข้ามาก็เป็นถนนสาธารณะนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ แปลงเล็กค่ะร้อยสี่ตารางวาค่ะ เหมาะสำหรับทำบ้านแนวสวนเกษตรค่ะ ปลูกผักเลี้ยงปลาได้นะคะ ตรงนี้มีความเงียบสงบค่ะ มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ไฟฟ้าอ่าไฟฟ้ากับน้ำประปานะคะ รอต่อต่อขยายเข้ามาประมาณหกร้อยเมตรนะคะอาจจะไม่ถึงหกร้อยเมตรค่ะ ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ ก็จะมาถึงยังตรงนี้นะคะ ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ต่อไฟฟ้าน้ำประปาเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ แปลงเล็กของเรานะคะ แปลงเล็กแปลงนี้ร้อยสี่ตารางวานะคะ ก็จะติดกับถนนนะคะ ถนนสาธารณะนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ อันนี้คือถนนเมนหลักนะคะ ที่เข้ามาจากซอยคุณหญิงนะคะ เฟสที่สามเนี่ยค่ะ คือเนี่ยค่ะ เข้ามาจากซอยคุณหญิงเฟสที่สามนะคะ เข้ามาจากอาคลองสิบหนองเสือฝั่งตะวันตกก็จะมายังตรงนี้ประมาณสี่กิโลนะคะ อยู่ที่กมที่สามค่ะเนี่ยค่ะ แปลงนี้แปลงเล็กนะคะ แปลงเล็กร้อยสี่ตารางวานะคะหลุดจองมาหนึ่งแปลงค่ะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นแล้วนะคะ เงียบสงบนะคะ เงียบสงบค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อันนั้นนะคะก็คือรถลูกค้าที่ลูกค้าเขาก็เข้ามาที่ซื้อไว้นะคะ ลูกค้าเข้ามาซื้อที่ดินไว้นะคะสำหรับโซนนี้ค่ะเราเราขายกันแค่ชั่วโมงเดียวหมดนะคะสำหรับคุณหญิงซอยคุณหญิงเฟสที่สองนะคะ ซอยคุณหญิงเฟสที่สองเนี่ยเราขายกันแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แต่ตอนนี้มีหลุดแปลงมาแค่หนึ่งจองนะคะหนึ่งแปลงนะคะร้อยสี่ตารางวาเนี่ยค่ะ อยู่ติดถนนด้านหน้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะการเหมาะที่จะทำบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ติดถนนสาธารณะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจรีบทักมาเลยนะคะ บรรยากาศแบบนี้โอโซนดีมากค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะหลุดจองมาค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ รีบทักเปิ้ลมาได้เลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ อ่าเฟซบุ๊กเปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ